สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
มิตรภาพที่น่าประทับใจระหว่างเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ คุณลูน่า เจ้ายีราฟคอยาวและม้าลายเพื่อนซี้ฝาแฝดต่างเคียงคู่หาอาหาร ด้วยความสุขใจเชิญนักท่องเที่ยวพบความน่ารักมิตรภาพต่างสายพันธุ์ยีราฟม้าลาย ที่สวนสัตว์เฃียงใหม่
ไม้ดอก
นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลมีโปรโมชั่นสุดปังอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมสัตว์ ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์มีการดำรงชีวิตที่แปลกใหม่ สร้างความตื่นตาให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันแวะไปเที่ยวหาน้องๆกันนะ
สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง เก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยง